กูคือว่าไปส่งมึงไว้โรงเรียน มึงไม่เฮ็ดอีหยังอยู่นี่
แม่แม่แม่ตีหนูโทษหนูขอโทษ
เมือบ้านเดี๋ยวนี้ แล้วก็ห้ามมาหาบักอันนี้อีก มึงก็ห้ามมารอลูกสาวกูอีก
ผมไม่ได้ล้อน้องนะ ผมรักน้องจริงๆนะ
มึงสิเมือหือบ่เมือ
พี่มิทีนหนูกลับก่อนนะ
กูบ่แจ้งตำรวจมาจับมึงก็ดีเท่าใดแล้ว อย่ามายุ่งกับลูกสาวกูอีก ไปเมือ กูไปส่งโรงเรียนทุกมื้อ มึงเป็นหยังคือมาจังซี่ ไผสั่งไผสอนให้มึงเป็นแบบนี้ กลับบ้าน เป็นหยังคือเฮ็ดจังซี่ ฮู้บ่ แม่เลี้ยงมึงมานี่ลำบากส่ำใด ต้องไปหาเกี่ยวข้าวดำนารับจ้างเขา สั่วมึงสิใหญ่ขึ้นมาเท่าคุมื้อนี้ ชมพู่ แนมหน้าแม่ดู ฮักแม่บ่นี่ เรียนให้มันจบซะก่อน ผัวนั่นหาเอายามใดก็ได้ บ่มีไผหวังดีกับลูกส่ำแม่อีกแล้ว
พี่มิทีน
เฮ้ย น้องชมพู่ น้องชมพู่มาได้ไงเนี่ย
หนูหนีแม่ออกมา
หนูไม่มาหาพี่หลายวัน พี่ใจจะขาดอยู่แล้วนะ รู้ไหม
หนูก็ใจจะขาดเหมือนกัน หนูขาดพี่ไม่ได้ หนูจะหนีมาอยู่กับพี่
แล้วแม่หนูล่ะ
ก็ช่าง หนูไม่สนใจแล้ว ขอให้เราได้อยู่ด้วยกันก็พอ เราหนีไปด้วยกันนะพี่
พี่จะดูแลหนูเท่าชีวิตเลย พี่สัญญานะ
หนูรักพี่นะ หนูขาดพี่ไม่ได้
ชมพู่มันไปไสคือนานออกมาแท้ หมู่ก็กลับเบิดล่ะ ชมพู่ก็ยังทันได้ออกมาอยู่ อย่าบอกเด้ว่า อะไรเนี่ย มาเล่นอะไรอยู่ตรงนี้ ไป ไปเล่นที่อื่น คนจะนอน เฮ้ย ไปเล่นที่อื่น เสียงดังหนวกหู
พร พรตื่นหรือยัง เฮ้ย ทำไมนมเย็นเจี๊ยบแบบนี้ นี่เธอเอาน้ำเย็นชงนมให้ลูกเหรอ
โอ้ย น้ำเย็นน้ำอุ่นมันก็กินได้เหมือนกันนั่นแหละ มันอยากโตมันก็โตเอง
เฮ้ย จะโตไหมนี่นิวเอ้ย
แม่ขอตังค์หน่อย นิวจะไปโรงเรียนแล้ว
โอ้ย เอาไป
5 บาท แม่ 5 บาทซื้อข้าวก็ยังไม่พอเลยนะ
ก็ฉันไม่มี ไม่พอใจก็ไม่ต้องไป บอกแล้วว่าไม่ต้องเรียน
นิว เราขอเบอร์โทรเธอหน่อยสิ พอดีพ่อเราซื้อไอโฟนเครื่องใหม่ให้น่ะ
เราไม่มีโทรศัพท์น่ะ
ฮะ โตขนาดนี้แล้วแม่เธอยังไม่ซื้อให้หรอ งั้นเลิกเรียนเราไปกินหมูกระทะกันไหม มีร้านเปิดใหม่ด้วยนะ
คือเราต้องรีบกลับบ้านอ่ะ เดี๋ยวเอาไว้วันหลังนะ น้าพีค สวัสดีค่ะ
อ้าว หนูนิว เลิกเรียนแล้วเหรอลูก
เลิกแล้วค่ะ หนูจะมาถามน้าพีคว่ามีงานให้หนูทำไหมคะ
เอ้า ยังเด็กอยู่เลย ทำไมไม่เอาเวลาไปเรียนหนังสือล่ะลูก
หนูอยากหางานทำช่วงเลิกเรียนนะคะ แม่บอกว่าจะไม่ให้หนูเรียนแล้วค่ะ ถ้าอยากเรียนก็ต้องหาเงินเรียนเอง
เฮ้ย นิวเอ้ย ตั้งแต่เล็กจนโต แม่แกนี่เนาะ อ่ะ งั้นก็มาทำงานช่วยน้า มาจัดของหลังเลิกเรียนละกัน
ขอบคุณค่ะน้าพีค แม่ นิวเลิกเรียนแล้ว
มาแล้วเหรอ ฉันรอตั้งนาน หิวข้าวจะตายอยู่แล้ว
จ้าจ้า เดี๋ยวนิวไปทำกับข้าวให้แม่กินนะ
รีบเลย เดี๋ยวตอนค่ำฉันออกไปปาร์ตี้กับเพื่อน เดี๋ยวไม่ทัน
จริยาหยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดเดี๋ยวนี้นะจริยา
โอ้ยครูเกษลิน
จริยากลับเข้าโรงเรียนเดี๋ยวนี้เลยนะ
โอ้ยตายแล้วครูเกษลิน หลบก่อนหลบก่อน
เอ๊ะไปไหนแล้วนี่ยายจริยาโรงเรียนก็ไม่เคยเข้าต้องไปพบผู้ปกครองเธอซะแล้ว สวัสดีค่ะใช่คุณแม่ของจริยาไหมคะ
คุณครูสวัสดีค่ะ
คุณแม่รู้ไหมคะว่าจริยาไม่เข้าโรงเรียนสักวันเลยค่ะเทอมนี้เข้าแค่2 วันเองนะคะ
สิบ่เข้าได้จังไดข่อยไปส่งอยู่ทุกมื้อ
คุณแม่ไปส่งน้องแต่ว่าน้องไม่เข้าโรงเรียนเห็นไหมครูขี่รถตามหาจนยางรถรั่ว
มันบ่เข้าโรงเรียนแล้วมันไปใส่
น้องมีแฟนหรือเปล่าคะคุณแม่
อย่ามาว่าแบบนี้เด้อคุณครูลูกข่อยบ่เคยมีแฟนจักเที่ยว่าแบบนี้ลูกข่อยเสียหายเด้นี่
ฝากคุณแม่ดูน้องด้วยนะคะน้องจะไม่มีสิทธิ์สอบอยู่แล้วนะคะนี่ครูมาเตือนได้แค่นี้นะคะ
เดี๋ยวครูยางรถหัวบ่นั่นเอามาไว้ให้ข่อยอ้อยไฟซะ
อ่ะ
ชมพู่มันบ่เข้าโรงเรียนแล้วมันไปใส่ เอ้ามาเหมียวหนูบ่เข้าโรงเรียนบ่
เอาแม่ สวัสดีค่ะ เข้าอยู่ค่ะ แต่ว่าหนูแวะมาซื้อครีมก่อน
ชมพู่มันไปใส่คุณครูคือว่ามันบ่เข้าเรียนจักเทื่อ
เออหนูบ่รู้ค่ะ
คันหวังดีกับมันก็บอกแม่มาเพราะว่ามันจะบ่มีสิทธิ์สอบอยู่แล้ว
เอิม
พี่รักหนูนะชมพู่
หนูก็รักพี่เหมือนกัน
ชีวิตพี่ขาดหนูไม่ได้นะ รู้ไหม
พี่ก็ว่าไป
ชมพู่
แม่
สวยแล้วเป็นหยังคือบ่ตื่น ตื่นแม่มาทำงานขัดดอกเด้อบ่ได้มานอนขัดดอก
ปวดหัวลุกบ่ไหว
อย่ามาสำออย ลุก
โอ้ย
เฮ้ย โตฮ้อน
ก็บอกแล้วว่าปวดหัว
เอากินยาเฝ้าเศร้าเฝ้าไปเฮ็ดเวียก
โอ้ย
แค่นี้ก็ลุกบ่ได้มาลุก
เจ้าเป็นห่วงข่อยบ่
บ่ละอย่ามาตายสิเฮือนข่อย
ออกไปได้แล้วข่อยสินอนพักผ่อน ผู้ใดเปลี่ยนเสื้อให้
โอ้ยห้องอีหยัง
เจ้าเฮ็ดหยังข่อย
โอ้ยแค่เปลี่ยนเสื้อซื่อๆห้องกรีดได้ปานนี้แสดงว่าเซาไข้แล้วใส่เบิ่งดู
ข่อยเอาเอกสารมาให้ เห็นเจ้าลืม
ครับ
ข่อยกลับกันเด้อ
เดี๋ยว นั่งเป็นหมู่แน่คือสิหลับนี่แหละ
นิว
ไอ้มิทีน
เมื่อนี่ไอ้มาประกันตัวนิวแล้ว
บ่ได้เว้ยคันสิประกันต้องมีเงิน6 ล้าน
นี่เงิน6 ล้าน
นี่มันใส่เงิน6 ล้าน
สร้างถามเนาะถึงรางวัลที่หนึ่งตัว จุกกูไปกลับบ้านเฮา
เฮ้ย
ไว้มือ นิว ดีใจว่าได้กลับบ้าน
จ้า
นิว ไอ้ก็ฮักนิวมาแต่โดนแล้วถึงเวลาแล้วไอ้จะบอกว่าแต่งงานกันเนาะ
น้องแต่งงานกับอ้ายบ่ได้
เป็นอย่างนี้
น้องมีคนที่ฮักอยู่แล้ว ขอโทษเด้ออ้าย อืมเอาเสื้อมาคืน
มาได้จังได
เห็นเสื้อหล่นอยู่ก็เลยเอามาให้ลอยไปตั้งแต่ยามใด
ดีใจนำเด้อที่เจ้าได้แต่งงานแล้ว
ไผสิแต่ง
ก็เจ้าหั่นตั่วเห็นสวมแหวนให้กันอยู่
ใส่แหวนบ่มี
เอ้า
ชาตินี้คือสิแต่งกับผู้อื่นบ่ได้และล่ะ
หมายความว่าจั่งใด
กะใจมันอยู่นี่แล้ว
แม่ เอาหลานไป
แกจะไปไหน
ฉันเบื่อความจน ฉันทนกับความจนไม่ไหวแล้ว เลี้ยงหลานไปเลย ฉันจะไปพัทยา เบื่อความจน
อ้าวน้ำพริกกลับมาก่อนน้ำพริกแกจะทิ้งลูกแกไปอย่างนี้เหรอ
โอ้ยอย่าปีนอย่างนั้นสิ เดี๋ยวก็ตกหรอก พี่พรมาดูหลานหน่อยสิซนไปทั่วแล้ว
นิวนิวมาลูกมาขอโทษนะคะเจ๊ขอโทษนะ
แบบนี้คือไม่ไหวแล้ว พี่พรตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปไม่ต้องมาทำงานแล้วนะ
ทำไมเหรอคะเจ๊
ทั้งทำงานทั้งเอาหลานมาเลี้ยงแบบนี้เจไม่โอเค
ยายไม่ได้ทำงานแล้วไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนซื้อนมให้กินนิวเอ้ย นิวอย่าดื้อนะลูกนะเดี๋ยวยายจะหาเงินซื้อนมให้ขายของเก่างวดนี้คงได้นมหลายกล่องอยู่
นี่จ้ะยายเงินค่าขายของเก่า
ขอบคุณค่ะเจ๊ รอบนี้ได้105 บาทได้ค่านมหลานแล้ว เฮียคะช่วยซื้อใบกะเพราหน่อยค่ะเพราะได้ค่านมหลาน
ใบกะเพราเหรอมัดเท่าไหร่เลยยาย
มาละ20 บาทค่ะ
หลานแล้วนะหน้าตาน่ารักจังน่าจะรุ่นเดียวกับลูกผมเลย
จ้าแม่มันทิ้งไปก็เลยได้อยู่กับยาย
เอามาหมดนั่นแหละสงสารเด็กมันเดี๋ยวผมเหมาหมดเอง
ขอบคุณนะคะเฮียแล้วร่ำรวยๆนะคะขอบคุณมากค่ะ นิวอย่าไปเล่นของเขาลูกมาเดี๋ยวยายพากลับบ้านนะไปยายขายของได้ตังค์แล้วเดี๋ยวยายพาไปซื้อนมนะไปกลับบ้านแล้วเถอะ
โทษทีนะพี่พรวันนี้รถติด
นิวดูยายน้ำพริกสิช่วงเนี้ยมาทำงานก็สาย
ก็ฝนมันตกรถมันก็ติดแบบนี้แหละ
ไม่ใช่หรอกเมื่อคืนเห็นมันลงสตอรี่ว่ามันไปเที่ยวปาร์ตี้มา
เออ คนเรามันก็ต้องมีบ้างแหละพี่พร
เจ๊คะแป้งตัวนี้หมดแล้วหนูสั่งเพิ่มเลยนะคะ
นิวเห็นน้ำพริกเนี่ยมันชอบประจบประแจงเจ๊
นิวก็เห็นแกพูดธรรมดานะ ประจบประแจงตรงไหนพี่พร
มันน่ะชอบประจบประแจงเจ๊เลียแข้งเลียขาตลอดแต่เวลาพูดกับเจ๊น่ะเสียงสองเสียงสาม
เออ ก็จริงนะ
วันนั้นก็ขอลาอยู่เห็นบอกว่าไม่สบายแต่พี่ไปเจอเห็นนั่งกินข้าวอยู่กับบักน้อยๆเนี่ยน่ะเอ้ยครับเอ้ยครับอยู่นั่นน่ะ
จริงเหรอพี่พร แล้วที่มาสายทุกวันแล้วบอกว่ารถติดจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่ใช่ว่าไปกับบักน้อยๆแล้วก็มาอ้างนั่นอ้างนี่
จริงสินี่ยังมีอีกหลายเรื่องนะพี่ไม่อยากจะพูดเลย
เกลียดมากเลยคนแบบเนี้ยนิสัยไม่ดีเลยอะ ทำไมวันนี้ง่วงจัง
นิวพี่ไปกินข้าวข้างนอกมาเห็นนิวบ่นว่าง่วงซื้อกาแฟมาฝาก
เอิม ขอบคุณนะพี่พีค โอ้ย
นิวเดี๋ยวพี่ช่วย
ขอบคุณนะพี่พีค อันที่จริงพี่พีคแกก็ไม่ได้ทำอะไรให้เรานะ แล้วเราจะไปนินทาเขาทำไม เขาจะเป็นยังไงมันก็เรื่องส่วนตัวของเขาสิ
นิวยายน้ำพริกนะ
หยุด ต่อไปเนี้ยพี่พรไม่ต้องมานินทาใครให้นิวฟังแล้วนะคะ นิวไม่อยากฟัง
ทำไมล่ะ
นิวไม่อยากได้พลังลบ เมื่อคืนเราอ่านหนังสือกว่าจะได้นอนแล้วเธอปลุกเรามาทำไมแต่เช้าเนี่ย
เราอยากมาตามเจ้าของผ้าผืนนี้
อยากมาตามหาก็มาเองสิ จะพาเรามาด้วยทำไมเสียเวลา
อยู่เป็นเพื่อนเราหน่อย เราไม่อยากอยู่คนเดียวนะ อยู่เป็นเพื่อนเราก่อนนะ
ก็ได้
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเราฉีดน้ำหอมก่อน น้ำหอมพินเซนต์กลิ่นหัน
บอกแล้วไงว่าอย่ามาฉีดน้ำหอม
โอ้ทำถึงมาก เอาถือให้หน่อย
หอมมาก เราไม่ชอบน้ำหอม
สาธุ
สาธุ
เมื่อกี้พี่ขอพรว่าอะไร
พี่ขอให้เรารักกันตลอดไป
อุ๊ย ใจตรงกันเลย อ้าว นั่นมันผู้ชายคนนั้นนี่
ผมเอาผ้ากับน้ำหอมมาคืนคุณ จนไม่เห็นกับตา เจ็บ ไป นิว กลับ
อ่ะ ฝากให้เพื่อนคุณด้วย ฉันไม่เอาละ
แล้วเธอไม่ใช้แล้วเหรอ
ฉันจะเข้าไปสั่งใหม่ในไลฟ์พี่วินวันที่ 28 นี้
มิทีน เธอโอเคไหม
เจอแบบนี้เราไม่โอเคว่ะ
เขาก็มีแฟนของเขาอยู่แล้ว เธอนั่นแหละคิดเองเออเอง แล้วก็มาอกหักซะเอง
คนอย่างเธอรักใครไม่เป็น คนไม่รู้หรอก
พี่มิทิน
น้องชมพู่
รอนานไหม กว่าจะแอบออกมาได้ พี่รู้ไหมว่าหนูปีนรั้วโรงเรียนออกมาเลยนะเนี่ย อุ้ยเจ็บขาหมดเลย
ไม่เป็นไรนะน้องชมพู่เดี๋ยวนอนพักแล้วก็หายนะฮะพี่ปูสาดกับหมอนไว้แล้ว นอนได้
อุ๊ย พี่มิทินกี่โมงแล้วอะ
บ่าย 2:40แล้ว ลุกได้แล้ว
ฮะหนูต้องรีบกลับแล้ว เดี๋ยวแม่จะมารับแล้ว
เดินดีๆนะ ชมพู่พี่เป็นห่วงนะ รู้ไหม เข้าใจไหม
หนูไปก่อนนะ เดี๋ยววันหลังมาหาใหม่ แม่ หนูหาอยู่ร้านเครื่องสำอางเด้อมูส้มมาซื้อครีม จ้าจ้า
ไปชมพู่แม่มาแล้ว
แม่
เอาคือว่าแม่กับหมูใส่ละหมู
หมูกลับไปแล้ว กลับไปว่าหัน
แล้วเป็นหยังคือใส่ชุดนี้คือบ่ใส่ชุดนักเรียน
ครูพาเฮ็ดกิจกรรมสุดมันเปื้อน ก็เลยได้เปลี่ยน
บ่
ป้าป้าเมื่อแม่เลี้ยนเมื่อยกับเมื่อยการบ้านกับหลาย